ชีวิตของชาวอินุอิตไม่ได้วัดจากความสะดวกสบาย แต่จากความสามารถในการปรับตัว ในอดีตพวกเขาสร้างบ้านน้ำแข็งที่เรียกว่าอิกลู ซึ่งภายนอกอาจจะดูหนาวเหน็บ แต่ภายในกลับอบอุ่นพอที่จะทำให้อุณหภูมิสูงเกือบศูนย์องศา จากเพียงความร้อนของร่างกายและตะเกียงไขมันแมวน้ำ ทุกครั้งที่พวกเขาฆ่าสัตว์ พวกเขาจะกล่าวคำขอบคุณ เพราะเชื่อว่าทุกชีวิตบนโลกใบนี้เชื่อมโยงกัน มนุษย์ไม่ได้เหนือกว่าสัตว์ แต่เป็นเพื่อนร่วมโลกบนผืนน้ำแข็งเดียวกัน และในคืนหนึ่ง เมื่อท้องฟ้าเหนือขั้วโลกสาดแสงสีเขียวระยิบระยับ ชาวอินุอิตจะเงียบและแหงนหน้ามอง เพราะสำหรับพวกเขาแสงเหนือไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ แต่มันคือจิตวิญญาณของบรรพบุรุษที่กลับมาเต้นรำบนท้องฟ้า เป็นสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยง ระหว่างชีวิตและความตาย ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ และระหว่างมนุษย์กับโลกที่พวกเขาเรียกว่าบ้าน